Traffic Channel TV Online.
ด้วยมูลนิธิจราจร โดยท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิ และนายพระเอกฤทธิ์นภาประธานผู้บริหาร และนายชัยรัตน์ต่วนเครือ ผู้อำนวยการมูลนิธิจราจรราชบุรีพร้อมทีมงาน ได้ร่วมกับโรงพยาบาลบ้านโป่งจัดกิจกรรมวิ่งมินิฮาล์ฟมาราธอน 2024 ระยะทาง 10 กิโลเมตร และ 5 กิโลเมตร ในวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ณ วัดดอนตูม อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้ดำเนินงานภายใต้คำขวัญ ทำด้วยศรัทธา อาสาด้วยใจ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หารายได้สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเตรียมความพร้อมเพื่อเปิดโรงพยาบาลในปีพุทธศักราช 2568 และเพื่อจัดตั้งกองทุนสวัสดิการให้สมาชิกมูลนิธิจราจรราชบุรี ที่ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจร ให้ประชาชนและรถยนต์บนท้องถนนในเขตพื้นที่บ้านโป่ง และในวันนี้มูลนิธิจราจร ต้องขอขอบคุณ แพทย์หญิงรุจิราเข็มเพชร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านโป่ง ซึ่งให้เกียรติเป็นประธานและกล่าวเปิดงาน พร้อมกับให้โอวาท เมื่อทุกท่านมาถึงราชบุรี ก็ขอเชิญท่านยนต์คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนิน เพลินค้างคาวร้อยล้าน ย่านยี่สกปลาดี ในการนี้ขอให้พระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วเมืองไทย และจังหวัดราชบุรีจงคุ้มครองทุกๆท่าน จงปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง และขอให้เจ้าแม่กวนอิมวัดหนองหอย ช่วยดลบันดาลให้มีโชค มีลาภมีสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และร่ำรวยตลอดปี 2568 และตลอดไป ซึ่งการวิ่งมินิฮาล์ฟมาราธอน 2024 มีระยะทาง 10 กิโลเมตร และ 5 กิโลเมตร เมื่อเปิดพิธี นักวิ่งทุกๆคนต่างเข้าเส้นชัย และนี่คือภาพกิจกรรมทั้งหมดที่เรารวบรวมให้ท่านได้ชม
ส่วนนักวิ่งนะครับที่มา ลงทะเบียนนักวิ่งนะครับ
ก็สามารถไปร่วมกันออกกำลังกายที่ จุดสตาร์ทได้เลยนะครับตอนนี้ก็เวลาสักประมาณ
เชิญนะครับเชิญทุกท่านไปอยู่ที่หน้าจุดสตาร์ทนะครับชุด สีดำสีขาวแดงครับ นะครับเพราะตอนนี้เลยเวลา warm up มาแล้วนะครับผมไม่ได้ดูเวลานะครับ
ลงทะเบียนนะครับมีมาร่วมกิจกรรมเฉยๆไม่ต้องมาลงทะเบียนก็ได้นะครับเชิญที่จุดสตาร์ทได้เลยนะครับเชิญ warm up กันได้เลย นะครับสามารถเข้าไปเตรียมตัวกันได้ที่จุดสตาร์ทเลยนะครับตอนนี้มีการ warm up กันอยู่นะครับเชิญทุกท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวเราเตรียมเล่นถอยหลังซ้ายขวานะคะ5 6 7 8มาเฮ้ เก่งมากเลย เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนะไปเสร็จครับ พร้อมวิ่งเร็ว เตรียมตัวปิดไหล่ไปขวาซ้าย5 6เฮ้ เดี๋ยวเราเตรียมตัวตั้งศอกปิดเหมือนเดิม 5 6 7 8ไป5 6 7 8เอาเวียงมา เดี๋ยวต้องลอง pacer ทีนี้ไว้ เอาไว้ไปเดี๋ยวเจอกัน 5 6 7 8 5เฮ้ นิดเดียวนิดเดียว5 6 7 8มาเฮ้5 6 7 8 9ยืดเยอะๆ5 6 7 8อาทิตย์ ไป 5 6 5 8เอา boxing เร็ว เฮ้ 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 5 6 7เอาพักเร็วเฮ้ เฮ้ 5 6 7 ชุดสุดท้ายนะคะ5 6 7 8ไป สุดท้ายแล้ว5 6 7 8 2เร็ว5 6 7 8 6 7 8 5 5 6 7 8อ่ะเล็กคือไป5 6 7 8 จ็อกกิ้ง5 6 7 8 ไปเฮ้5 6 7 8เข้ามาเร็ว เฮ้ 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 เฮ้5 6 7 8อ่ะเข้ามา โอ้น่ารักมากเลย5 6 7 8อ่ะค้าง5 6 7 8ไป stretching 5 6 7 8เก่งมากค่ะ5 6 ไปแล้วพระอาทิตย์ยามเช้า แขนเสมอหูค่ะ มือจับข้อเท้าค่ะแล้วพาไปหน้าแข้งให้เชิญค่ะ อ่ะเข้ามา ให้หนึ่งครั้งนะคะ มือจับข้อเท้าค่ะ นั่งลงสุดไปนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ สุดท้ายนะคะ เฮ้ พอยกแขนค่ะ เฮ้ ยืดหน้าไป พร้อมวิ่งนะคะ เฮ้ดันนอกไป ดันนอกเลย อ้าวสุดท้าย ยกขานะคะ ยื่นหน้าไปค่ะ ยกอกนะคะ บิดมา ขาแข็งแรง ดันน่อง ฮึบฮึบ จ็อกกิ้งนะคะ สะบัดมือสะบัดขาค่ะ สูดลมหายใจลึกๆเป็นเสียงพร้อมกัน5 ครั้งนะคะ ลุงเบาเพลง ไปค่ะไป เบาเพลงเลยครับ1 2 3 4สุดท้ายเป็นเสียงดังๆค่ะ
สมาชิกพยาบาลบ้านโป่งนะครับ แล้วก็คุณมาอีนิลประภาครับมาที่จอมาที่ หน้าเวทีเลยครับ เดี๋ยวไปเชิญครับ ครับ ในอันดับต่อไปครับก็เข้าสู่ร่วมพิธีการต่างๆครับ บนเวทีนะครับ นักยืน
กราบเรียน ท่านแพทย์หญิงรุจิราเข็มเพชร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านโป่งที่เคารพ กับผมนายพระเอกฤทธิ์นภพาประธานมูลนิธิจราจรใคร่ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่ายิ่งให้เกียรติมาเป็นประธานปิดกิจกรรมการวิ่ง มินิฮาล์ฟมาราธอน 2024 ในวันนี้ท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลประธานก่อตั้งมูลนิธิจราจร กับผมพระเอกฤทธิ์นภพาประธานบริหาร นายชัยวัฒน์ตรวจเครือผู้อำนวยการมูลนิธิจราจร จังหวัดราชบุรีพร้อมทีมงาน ได้ร่วมกับโรงพยาบาลบ้านโป่งจัดกิจกรรม ในวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ณ วัดดอนตูม อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี การจัดกิจกรรมดังกล่าว ได้ดำเนินงานภายใต้คำขวัญ ทำด้วยศรัทธาอาสาด้วยใจโดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อจัดหารายได้สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเตรียมความพร้อม ในการเปิดโรงพยาบาล ในพุทธศักราชบุรีอำเภอบ้านโป่ง ในวันนี้ มูลนิธิจราจร ขอต้อนรับเพื่อนพ้องน้องพี่นักวิ่งและ เพื่อสุขภาพของทุกท่าน สู่อ้อมกอดคนบ้านโป่ง เมืองคนงาม สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ พิพิธภัณฑ์พื้น
ท่านเจ้าแม่กวนอิมวัดหนองหอย ช่วยดลบันดาลให้มีโชค มีลาภมีความสุข และก็มี 2568 นี้ด้วยค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ดิฉันในฐานะที่เป็นประธานงานวิ่งมินิมาฮาล์ฟมาราธอนครั้งนี้ณครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติ๊กสีดำหนึ่งเส้นนะครับท่านถือมานะครับวิ่งมา แล้วก็เข้าเส้นชัยนะครับ ของพรมแดงนะครับ10 กิโลนะครับพรมแดงนะครับเข้าเส้นชัยพรมแดงนะครับ โซ่เขาครับเข้าพรมเขียว เมื่อทั้ง นักวิ่งทั้ง 5 กิโล 10 กิโลเข้าเส้นชัยแล้วครับ เดี๋ยวไปรับ หลวงปู่ทวด ครับ ขากลับนะครับคือเข้าเส้นชัยก่อนนะครับเส้นชัยแล้ว ท่านไปรับเอาของรางวัลมาหน้าส่งเสียงดังๆหน่อยนะครับ ไปรับที่เขาเจ็บอุ่นใจอุ่นใจครับ โอเค มาเลยครับมาเลย 3 2 1ไป 4 3 2 1ไป เส้นชัยแล้วท่านมารับหลวงปู่ทวดนะครับ ของ ประจวบนะครับนะ รุ่นนี้ วัดห้วยมงคลนะครับวัดห้วยมงคลรอบ ให้ระยะ10 กิโลห่างเปลี่ยน ตอนนี้ เรา 9.55 นะ 9.55 ครับ เตรียมตัวครับ 5 4 3 2 1ไป
สู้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 
Traffic Channel TV Online.